นี่ record ได้ใช่ไหม กดแล้ว record เลยใช่ไหม สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับกับทีมงานซุ้มป่าป่วนครับ เรามาทริป เขื่อนศรีนครินทร์แพเหนือเขื่อนแพตกปลาที่ดีที่สุดในทองผาภูมินะครับ
เราได้ไปกี่ตัวแล้วครับ
วันนี้เราได้ยี่สก ตะโกก อันนี้คือบรรยากาศ ของขุนเขาครับ คนหน้านี่คือไต่กงใต้กงเรือครับพี่บอยครับพี่บอย อันนี้คือโชเฟอร์ของเรานะครับ ปุ้ยนะครับปุ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปตีปลาชะโดนะครับ ที่หมาย แก่งส้มแมวโอ้ไม่ใช่พูดผิด อุ้ยขึ้นด้วย ไม่เอาแล้ว อันนี้คือบรรยากาศ ในอ้อมกอดแห่งขุนเขาของทองผาภูมินะครับเมฆหมอกกำลังดี
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
โอเคครับ กลับมาพบกับ
สวัสดีครับ
อืม